ยำปุ๊ดปุ๊ด บักกะหล่ำนี่ก็กรอบกรอบ กับบักพริกหน่วยพี่น้อง โอ้ยว่าเป็นปวดแล้ว กับข้าวก็ดีกับแกล้มก็คัก
สวัสดีครับ พี่น้องครับ เมนูนี้เคยเฮ็ดแล้ว ยายเพิ่นว่าอยาก <coughs> ก็เลยไปหามาจนได้ล่ะครับ อันนี้เป็นขาจ๊อกงัว หรือว่าตีนงัว เผาขูดเรียบร้อยต้มสุกแล้ว มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูส้มขาจ๊อกพี่น้อง มา วัตถุดิบก็มีหยังหลายดอกนี่ ผักกะหล่ำครับ ปาดเด้อพี่น้อง บ่ปาดบ่แล้ว ปอกออกก่อน หั่นแล้วจั่งสิไปล้างพี่น้อง หั่น ตอนใหญ่ๆไปโลดครับ เดี๋ยวเราสิไปคั่นเพิ่นสิยุบลงเอง หั่นกะหล่ำแล้วก็ ใส่ต้นหอมนำจักหน่อยครับ ใส่แค่นี้ล่ะพี่น้องผัก ผู้ใดมีสูตรอิหยังเพิ่มเติมก็แนะนำให้เด้อ นะฮะ ตากแดดไว้จักหน่อยครับ แม่นบ่ตากแดดก็ตากห่มไว้ไว้ในผึ่งห่มไว้ ให้ผักยุบจักหน่อย ยุบแล้วเราจั่งมาคั่นเกลือ ระหว่างที่เรารอผัก เราก็สิมาหั่นขาคอไว้ บ่คล่องปานใดดอก บ่ค่อยได้เฮ็ด อุ๊ย ตุ๊ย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  ปาดออกแบบนี้นะครับ เอ็นจาก ปาดออกไปโลดพี่น้อง นี่ มันสิแล้ว <laughs> ต้มเปียดีครับ ต้มน้ำเขาใส่พร้อมพี่น้องครับ ข้าวเหนียว ซาวน้ำจังกัน จะมีหมดมีแมง มีเศษฝุ่นต่างๆเฮาซาวออกจากน้ำหนึ่ง เติมน้ำอีกรอบหนึ่ง บ่ต้อง ต้มสุกครับพี่น้องนี่ละพอเป็นยางเข้านี่ละ รอให้เย็นนะครับ ขาคอเฮาก็ซอยแล้วก็มาต้มอีกรอบนึงครับเพราะว่าเฮาได้แช่เย็นไว้เนาะ ต้มบ่โดนดอกพี่น้องครับ น้ำเดือดๆก็เอาเนื้อขาคอที่เฮาซอยไว้ใส่ลงไป ต้มไว้จัก สี่ห้า นาทีครับ สุกแล้วก็ตักออกมาพักไว้ พักไว้จนเย็นพุ่นละครับ ระหว่างที่รอ เฮาก็เอาผักมาคั่นครับผมผักที่เฮาซอยตากแดดผึ่งแดดไว้ ใส่เกลือจักสองช้อนโต๊ะครับผม โรยเกลือสองช้อนโต๊ะ แล้วก็เอามา กำขยำขยำใส่กันเลยพี่น้อง นะ วิธีคั่นก็ตามคลิปเลยครับ เป็นหยังคือคั่นแบบนี้ คือกำแบบนี้ มันจั่งเฮ็ดให้ผักเราบ่หักบ่หมุนนะครับ โอ้ ถ้ากำแบบนี้ผู้จั่งหนึ่งว่าถนัดหลายเดะ ผู้จั่งหนึ่งว่าถนัดแบบนี้ เว้าถึงเรื่องคั้นนี่ถนัดคัก <laughs> ก็ค่อยๆคั้นไปแบบนี้ล่ะพี่น้องครับ คั้นไปจนกว่าน้ำหืน น้ำเหม็นหืนเหม็นเขียว เพิ่นออกพู้นล่ะ เพราะว่าผักกะหล่ำกับผักหอมนี่ ถ้าสดสดเพิ่นสิมีกลิ่นเหม็นเขียวเนาะพี่น้องเนาะ คั้นเกลือ ออกดีดีนะครับ ปั้นน้ำออกจนหมดพู้นล่ะพี่น้อง เนี่ย คั้นน้ำออกแล้ว ก็เอามาล้างพี่น้อง ล้างจัก สามน้ำพู้นเด้อ ป๋าโป๊กล้างหลายเติบอยู่ ล้างเอาความเค็มของเกลือออกแหน่นะครับ ในคลิปนี้สิล้างให้เบิ่งแค่รอบเดียวครับ แต่ที่จริงเนี่ย ป๋าโป๊กล้างสามรอบเด้อพี่น้องเด้อ ล้างออกดีๆจนหมดเค็มจนหมดกลิ่น หืนกลิ่นเหม็นเขียวพู้นล่ะ ปั้นน้ำออกดีๆครับพี่น้อง บัดนี้ก็ ถึงขั้นตอนการปรุงแล้วครับ <laughs> ผักที่เราคั่นไว้ก็เอามายี้ๆๆออกใส่ใน อ่า ชามหรือว่าในหม้อดีๆครับ มาทั้งหมดเลยเด้อผัก แล้วก็เอา เนื้อขาคอขาจ๊อกที่เราซอยไว้ครับ ใส่ลงไปเลยพี่น้อง เฮ็ดบ่ยากเดะ น้ำต้มข้าว ที่เราปล่อยให้เย็นไว้พักให้เย็นไว้ครับ เทลงไปหลายบ่ เอาให้ท่วมผักกับขาจ๊อกเลยพี่น้อง นะครับ บ่ต้องย้านว่าน้ำหลาย เอาให้ท่วมผักกับขาจ๊อกเลย แล้วเราก็ปรุงรสด้วย เอาชูรสจักหน่อยครับ ถ้าขาจ๊อกเราหลายผักหลายเราก็ใส่หลายจักหน่อย ใส่เกลือครับผม ขาจ๊อกสองขา ป๋าโป๊กก็ใส่เกลือแค่ช้อนเดียวพี่น้อง ผู้จั่งหนึ่งว่าฮ้วยข้อยสิปรุงได้บ่ล่ะว่าซั้นบ่ต้องคิดยากเด้อพี่น้องเด้อพอใส่ลงไปแล้วคนให้ชูรสให้เกลือละลาย คนคนคนรวมๆกันไปจนอ่าเกลือละลายชูรสละลายนี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็ชิมเบิ่งครับ ถ้ามันจางเราก็ใส่เกลืออีกจักหน่อยก็คนไปเรื่อยๆถ้ามันเค็มเราก็เอาน้ำต้มข้าวที่เหลือเนี่ยเทใส่ครับ ใส่น้ำเข้าไปหลายๆมันก็เซาเค็มตั่วตั่วเรียบร้อยก็หากล่องหาภาชนะมาใส่ครับพี่น้อง ตักใส่กล่องใส่ภาชนะไว้ดีๆเนี่ยเรียบร้อยแล้วอย่าเพิ่งเอาเข้าใส่ตู้เย็นเด้อเอาไว้นอกตู้เย็นครับคืนหนึ่งหรือว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจากเราเฮ็ดเสร็จแล้วก็สิเริ่มออกส้มจักหน่อยกินได้ครับคืนเดียวผู้จั่งหนึ่งมักส้มหลายก็เอาไว้สองมื้อสามมื้อแต่ว่าที่สำคัญก็คือพอได้ครบคืนหนึ่งแล้วปุ๊บได้ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงปุ๊บแล้วเราเอาเข้าแช่ไว้ในตู้เย็นครับเพื่อว่าอ่าจะเป็นการถนอมให้เราเก็บไว้ได้กินหลายๆมื้อครับเก็บไว้กินได้ได้หลายๆมื้อถ้าเราไว้ข้างนอกเลยแบบสองมื้อสามมื้อมันสิส้มโพดพี่น้องส้มจนกินบ่ได้พอส้มไปคักๆแล้วก็สิสูแล้วก็สิเสียเลยนะครับถ้าเราอยากเก็บไว้กินโดนๆเป็นอาทิตย์เราก็ใส่ตู้เย็นไว้อยากได้โดนกว่านั้นอัดช่องฟรีซครับฟรีซไว้เลยกินได้โดนคักก็ฟรีซไว้ <laughs> จนลืม <laughs> วิธีการเฮ็ดตามนี้ครับพี่น้องบ่ยากจักเม็ดส้มขาจ๊อกหรือว่าส้มตีนงัวนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> อีสานบ้านเราเอิ้นขาจ๊อกเอิ้นขาข่อตีนงัวนี่ล่ะนะครับกรรมวิธีการเฮ็ดก็โอ้ยสิเห็นว่าเป็นแค่ตีนงัวแต่ว่าขั้นตอนการเฮ็ดน่ะโอ้ยละเอียดละอออยู่เดะพี่น้องครับผมสั่วสิได้กินเนาะบางสูตรบางคนเพิ่นก็บ่ใส่ผักเลยเอาแต่ขาข่อมาคั้นคือคั้นส้มใส่กระปุกไว้ครับแซ่บคือกันแบบนั้นก็เลยเรียบร้อยครับปิดฝาครับพี่น้องครับเก็บไว้นอกตู้เย็นคือป๋าโป๊กว่าจักคืนหนึ่งก่อนเด้อคันเราใส่ตู้เย็นเลยตั้งแต่ตอนนี้เพิ่นสิบ่ส้มสิออกเค็มไปเลยพี่น้องบ่แซ่บเลยนะครับบอกง่ายๆว่าสูเน่าไปก่อน <laughs> เสร็จเรียบร้อยครับผมส้มตีนวัวครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อคลิปต่อไปมีอันใดแซ่บๆสิเอามาฝากมาตอนกันใหม่ขอบคุณครับสวัสดีครับ